สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เช้านี้จะพามาดูบ่อปูอนุบาลนะคะ ในบ่อนี้เราจะใส่ผักตบไว้นะคะ แล้วก็เวลาทำคลอดก็เอาแม่ปูมาสลัดทำคลอดในนี้ ในบ่ออนุบาลแล้วแต่ลูกค้าเรา มีบ่อขนาดไหนใช้ได้หมดนะคะเนี่ยค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเราทำให้ในบ่อรกๆหน่อย ปูจะได้เป็นที่หลบที่ซ่อนตัวนะคะ ลูกปู ถ้าเปิดโล่งๆเลยบางทีลอกคราบมาก็กินกันเองค่ะ นกบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ถ้าเราทำรกๆจะมองไม่ค่อยเห็นตัวลูกปูนะคะ จะได้เป็นที่หลบที่ซ่อนค่ะ แม่ปูหนึ่งตัวคลอดลูกอยู่ได้ประมาณคลอดลูกมีจะประมาณสามร้อย สามร้อยตัวได้ แต่ฝ่าจะ เหลือสุดท้ายนะลูกค้า จะเหลือถ้าถึงร้อยคู่ก็เก่งสุดแล้วค่ะ เพราะว่าเขากินกันเองบ้าง ลอกคราบไปบ้าง อ่า เลี้ยงปูนะคะ มีเป็นมีตายเหมือนกับเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ ปริมาณจะไม่เท่าแบบ จะไม่เป๊ะๆอะค่ะ ก็มันเป็นสัตว์มีชีวิตนะเนาะ มันก็มีเป็นมีตายอะค่ะ